สวัสดีวันฝนตกค่ะ วันนี้ชวนมาทำเมนูซดร้อนๆกัน เริ่มจากการเตรียมเครื่องเทศมัดใส่ถุงผ้านะคะ วันนี้เราจะใช้ปีกบนไก่ ใส่หม้อไปเลยค่ะ รวมทั้งหอมใหญ่มะเขือเทศกระเทียมเครื่องเทศต่างๆ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลกรวด วันนี้แม่จะใช้ซอสฝาเขียวตราภูเขาทองนะคะ เพิ่มความเข้มข้นให้กับซุปของเรา แล้วก็ที่พิเศษคือจะใส่ซอสพริกเผ็ดน้อยตราภูเขาทองนะคะ ตัวนี้จะให้สีสวยให้รสชาตินัวๆนะคะ ไม่เผ็ดนะเด็กทานได้ค่ะ ต้มราวๆประมาณสัก 30-40 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันต่อ ก็จะมีพริกขี้หนูหอมเจียวขึ้นฉ่ายมะนาวนะคะ ปรุงรสแซ่บๆตามชอบได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นเอาแซ่บๆเลยจ้า ซุปของเราก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วก็รสชาติเข้มข้นจากซอสพริกเผ็ดน้อย เสร็จแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟนะคะ วันนี้ไม่มีข้าวเราจะซดซุปกันเปล่าๆเลย ส่วนเจ้าตัวเล็กกับคุณพ่อนั้นนะคะ แม่ก็จะใส่มักกะโรนีให้ทานกัน ต้มหม้อเดียวก็ทานได้หลายแบบตามชอบเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ